อ่ะอ่ะ สะดุ้งทำไมวะน่ะ อ่ะ อ่ะ สำรวมหน่อยเพื่อนสำรวมหน่อย
ใจร่วง เมื่อสายตา
สวย จริง
มา
และเธอใหญ่
อยากสมัคร รักเธอ
เอาตีซะหัวโกรธไปเลยมึง
มึงร้องเพื่ออะไรอ่ะ
ขามันเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
ฮะ มึงร้องทำไม
วันนี้จะไม่ได้ร้องก่อนเลยเนี่ย
อยากจะร้องซะด้วย
เมื่อสายตา มาสบตา แต่กลับมีศักดินามมากัน
เปลี่ยนศพให้เราซะแล้ว
ไม่กล้าขัดประสงค์ องค์ราชัน เพราะกลัว ว่าท่าน ขัดข้อง ไม่กล้า บอกรัก ตาละแม่ ขอเพียงได้แค่ แอบมอง
เฮ้ยหลวงพ่อสั่งมึงมานะมึงจะสูงสุดก็เพราะผู้หญิงมึงจะต่ำสุดก็เพราะผู้หญิงนะ
เบาได้เบานะน้อง
มึงนี่
เมื่อชายเขา จง มา หญิงนี้ ความหวั่นไหว ต้องหลบเลี่ยงเอียงอาย ไม่กล้า ชะไม และจ้อง ช่างหล่อเหลือ เนื้อบุรุษ
จริงเหรอ
เหมือนเทพบุตร จำลอง
จริงไหมเนี่ยฟ้าหญิง
เหมือนมีอะไรติดคอก็ไม่รู้
เป็นไรพวก หวาดคอไหม
ไม่ต้องยุ่ง อเทตยา เพราะฉะนั้นเสร็จภารกิจแล้ว เจ้าไปเข้าพักเถอะไป
ได้เพคะ
เออ
น้องส่งเสด็จไปจาก
เออ
มึงรวมหน่อยสำรวมหน่อยคออายอักเสบคอไปหมดแล้ว
ตายแล้ว
กินยาหรือยังครับท่านพ่อ
พูดเราแต่เรานะ ไอเสเรมานนี่เจอพระกนิษฐาของเราแวบเดียวสายตาของมันนี่เป็นประกายเลย มันน่าจะเจ้าชู้ไม่เบา ถ้าหากว่ามันไปเจอดาวดี บุตรสาวของท่านนะแต่ถ้าเขาไปรักกันไปชอบกัน ข้าไม่ตายเหรอฮะ อุ้ย ยุ่งอะไรนะ
มีอะไรหรือเปล่ากันจอมพลัง
ไม่ใช่
โอ้น้ำลาย โอ้น้ำลายน้ำลายกระเด็นมาที่
กูตกใจสิมึงไม่แอบฟังกูอะ
กูจะเป็น กูจะเป็นกระสือไม่ได้กับน้ำลายมาที่เลย
ท่านนะ
พระเจ้าค่ะ
เริ่มไม่ไว้ใจสเลมานครับ
ในยามนี้ถ้าหากว่าจะสร้างเรือประธานณแผ่นดินตองอูของเรา ก็กลัวว่าจะเสร็จไม่ทัน เพราะฉะนั้นข้าจะขอ ให้เจ้านั้นนำเสรมานไปพักของบ้านท่านนาด้วยแล้วกัน
จะดีเหรอพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
รับหน้าที่นี้ไปดูแลด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ